สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของการลงทุน ช่องที่จะทำให้การลงทุนของคุณนั้นมีกำไร ในวันนี้นะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะซื้อหุ้นเมเจอร์อย่างไรนะครับให้ได้กำไรนะ ซึ่งเป็นการพิสูจน์การซื้อขายนะครับโดยใช้เครื่องมือทางการเงินเนี่ยสามตัวด้วยกัน ตัวแรกก็คือ MACD ตัวที่สองคือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่แบบ EMA และตัวสุดท้ายก็คือ ADX ครับโอเคนะครับ อยากรู้ไหมครับว่าหากเราซื้อหุ้นเมเจอร์นะครับในช่วง สิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเครื่องมือตัวไหนเนี่ยจะให้ผลตอบแทนเป็นอย่างไรนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูผล back test เนี่ยเดี๋ยวเราลองไปดูงบการเงินในช่วง ห้า ปีล่าสุดของเขากันดูดีกว่านะครับและนี่นะครับก็คือโฉมหน้างบการเงินของบริษัท เมเจอร์ ซีนีเพล็กซ์ กรุ๊ป จำกัดมหาชนนะครับ หรือที่เรารู้จักกันดีในตลาดหุ้นก็คือหุ้นเมเจอร์นั่นเองนะ ก็มาดูกำไรในปี หกสิบ กันก่อนนะครับ ในปี หกสิบ เนี่ยได้กำไรไป หนึ่งบาทสามสิบสาม สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ปี หกสิบเอ็ด เนี่ยหนึ่งบาทสี่สิบสาม สตางค์ต่อหุ้น ปี หกสิบสอง หนึ่งบาทสามสิบเอ็ด สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ปี หกสิบสาม เนี่ยเจอโควิดเข้าไปนะครับ แหมเรียกได้ว่าขาดทุนกันเลยทีเดียวนะ ขาดทุนไป ห้าสิบเก้า สตางค์ต่อหุ้นนะครับ และในปี หกสิบสี่ ไตรมาสแรกนะครับ ก็ขาดทุนไปแล้วนะครับ สิบสาม สตางค์ต่อหุ้นนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับการทำกำไรของเขาเนี่ยก็คงที่นะครับ ไม่มีการทำกำไรเพิ่มขึ้นลดลงแต่อย่างใดนะครับ แต่ในปีหลังๆเนี่ยอาจเจอวิกฤตของโควิดนิดหน่อยนะครับ ก็อาจจะทำให้กำไรของเขาเนี่ยลดลงนิดหน่อยนะ ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงของโควิดนะเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูการจ่ายเงินปันผลของเขากันดูดีกว่านะครับ ในปี หกสิบ เนี่ยก็จ่ายเงินปันผลไปประมาณ สี่จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ปี หกสิบเอ็ด เนี่ย หกจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปี หกสิบสอง ห้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ปี หกสิบสาม เนี่ย ห้าจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ และปี หกสิบสี่ นะครับ ไม่จ่ายเงินปันผลนะครับ ก็เรียกได้ว่าในปี หกสิบสาม เนี่ยเขาขาดทุนเนาะ เขาก็เลยยังไม่จ่ายเงินปันผลนะครับ เอาตีกลมๆง่ายๆก็คือหุ้นเมเจอร์นี้นะครับ ปันผลไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นหุ้นปันผลได้เหมือนกันนะครับ ก็ปันผลค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียวนะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูการเคลื่อนไหวราคาของเขากันดูดีกว่านะครับ ในปีที่ทำการ back test เนี่ยก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมจะย้อนไปถึง สิบห้า ปีเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูการเคลื่อนไหวราคาของเขานะครับ ว่าเขาเคลื่อนไหวราคาเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ก็จะเริ่มจากปี สี่สิบเก้า กันเลยทีเดียวนะครับ จากปี สี่สิบเก้า นะครับ มีการเคลื่อนไหวลักษณะ sideway นะครับ จนถึงประมาณปี ห้าสิบเอ็ด นะครับ ปี ห้าสิบเอ็ด เนี่ยโอ้โหพุ่งต่ำลงมาเลยทีเดียวนะครับ มีแนวโน้มเป็นแนวโน้มขาลงครับ จนถึงประมาณปี ห้าสิบสอง นะ ต่อจากนั้นมานะครับ ก็มีแนวโน้มเป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ อ่า sideway up ขึ้นไป จนถึงประมาณปี ห้าสิบหก นะครับ มีการย่อตัวนะครับ แล้วปี ห้าสิบเจ็ด เนี่ยก็เด้งขึ้นไปนะครับ โอ้โห ค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียวนะครับ จนถึงประมาณปี ห้าสิบแปด นะครับ แรงของเขาก็หมดลงนะครับ แล้วก็เคลื่อนที่ทางด้าน sideway นะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ประมาณปี หกสิบ นะครับ ก็มีแนวโน้มเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ปี หกสิบสอง มีเด้งขึ้นนิดหน่อยนะครับ แต่แนวโน้มของเขาก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่ดีนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็มีการเด้งขึ้นนิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับอ่านี่ก็เป็นการเคลื่อนไหวราคาคร่าวๆของหุ้นเมเจอร์นะครับเดี๋ยวเราลองแบ่งเป็นช่วงๆกันแบบคร่าวๆกันดูดีกว่านะครับช่วงที่หนึ่งนี้นะครับอ่าผมให้ช่วงเป็นช่วงของปีสี่เก้าจนถึงประมาณปีห้าสองแล้วกันนะครับช่วงของเขานะครับมีลักษณะเป็น sideway นะครับแล้วก็มีแนวโน้มเป็นขาลงนิดหน่อยนะครับก็ช่วงนี้กินระยะเวลาไปทั้งหมดเนี่ยประมาณสามปีนะครับต่อจากนั้นนะครับประมาณปีห้าสองนะครับอ่าจนถึงประมาณปีห้าแปดกันเลยทีเดียวนะครับอ่าจนถึงประมาณปีห้าแปดเนาะช่วงนี้นะครับแหมเขาก็มีแนวโน้มเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับอาจจะมีพักตัวนิดหน่อยนะครับแต่โดยรวมแล้วนะครับเขายังมีแนวโน้มเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับเพราะว่าจุดเริ่มต้นของเขาและจุดสิ้นสุดของเขาเนี่ยไปปิดที่ราคาสูงกันเลยทีเดียวนะครับช่วงนี้เนี่ยกินระยะเวลาทั้งหมดเนี่ยประมาณหกปีนะครับต่อจากนั้นนะครับเขาก็เคลื่อนที่ทางด้าน sideway นะช่วงสั้นๆนะนิดหน่อยนะครับจากปีห้าแปดนะจนถึงประมาณกลางปีหกสิบนะครับช่วงนี้ก็กินระยะเวลาไปทั้งหมดประมาณ สองจุดห้า ปีนะครับเขาเคลื่อนที่ทางด้าน sideway นะครับต่อจากนั้นนะครับกลางปีหกสิบนะครับอาจจนถึงปัจจุบันนี้นะครับแนวโน้มของเขานะครับก็มีแนวโน้มเป็นแนวโน้มขาลงนะครับอาจุดเริ่มต้นของเขาและจุดสิ้นสุดของเขาเนี่ยอยู่ต่ำลงเนาะก็มีแนวโน้มเป็นแนวโน้มขาลงนะครับก็กินระยะเวลาไปทั้งหมดเนี่ยประมาณ สามจุดห้า ปีด้วยกันนะครับนี่ก็เป็นการเคลื่อนไหวราคาคร่าวๆนะครับในช่วง สิบห้า ปีที่ผ่านมาของหุ้นเมเจอร์เนาะเดี๋ยวเราลองไปดูกราฟแท่งเทียนกันดูดีกว่านะครับว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่เครื่องไม้เครื่องมืออะไรเลยนะครับลักษณะกราฟแท่งเทียนจะเป็นอย่างไรนะครับอ่าเราก็จะเห็นนะครับเป็นแบบนี้นะครับเขียวๆแดงๆนะครับสลับกันไปนะถ้ามองแบบนี้นะครับหลายๆคนก็คงไม่รู้นะครับว่าเราควรจะซื้อณจุดไหนขายณจุดไหนนะครับหลายๆคนก็อาจจะตีเส้นแนวรับแนวต้านนะก็ว่ากันไปนะตามความรู้ส่วนบุคคลนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากคิดมากไม่มีความรู้ทางด้านการตีเส้นนะครับเราลองมาใส่เครื่องมือทางการเงินง่ายๆกันดูดีกว่านะครับอ่ะตัวแรกก็คือ MACD เนาะอันนี้ผมก็ใส่เครื่องมือทางการเงิน MACD นะครับช่วงเขียวๆเนี่ยก็ให้เราไปถือนะครับช่วงแดงๆก็คือช่วงที่เราไปขายออกนะครับจะเห็นได้ว่านะสัญญาณการซื้อขายของเขาก็โอเคเลยทีเดียวนะครับมีช่วงที่ได้กำไรมีช่วงที่ขาดทุนเล็กน้อยนะครับไม่เป็นไรนะแต่ช่วง sideway เนี่ยอาจจะขาดทุนนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเครื่องมือกลายเป็น อี เอ็ม เอ กันดูดีกว่านะครับเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ จะให้สัญญาณการซื้อขายเป็นอย่างไรนะครับสำหรับเครื่องมือ อี เอ็ม เอ นี้นะครับเขาจะมีความเร็วต่อการเคลื่อนไหวราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับจะเห็นได้ว่ามี false signal เนี่ยบ่อยกันเลยทีเดียวนะอย่างนี้นะครับอาจจะขาดทุนได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเครื่องมือนะครับเป็น ADX กันดูดีกว่านะครับ ADX เนี่ยจะมีความเร็วนะครับอยู่ในช่วงกลางๆนะ MACD เนี่ยจะช้า อี เอ็ม เอ จะเร็วนะครับส่วน ADX จะมีความเร็วกลางๆนะครับจะเห็นได้ว่าช่วงที่มีขาลงนะครับสัญญาณซื้อก็มีนะครับแบบนี้นะครับเราอาจจะขาดทุนได้นะ ADX เนี่ยถ้าเกิดเจอเคลื่อนที่ทางด้าน sideway เนี่ยจะเจอสัญญาณลวงได้ง่ายนะครับแบบว่าซื้อมาวันเดียวขายวันเดียวอะไรทำนองนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดู Time Frame Week ดีกว่านะครับ เพราะว่าหุ้นบางตัวนี้นะครับแหมเขาก็ไม่ถูกจริตกับ Time Frame Day นะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็น Time Frame Week นะครับว่าเครื่องมือแต่ละตัวเนี่ยจะให้สัญญาณการซื้อขายเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นสัญญาณการซื้อขายของ ADX นะครับ จะเห็นได้ว่าช่วงที่มีแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ก็น่าจะได้กำไรดีเหมือนกันนะครับ ให้ไปซื้อเร็วขายเร็วแบบนี้กำไรเป็นกอบเป็นกำนะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเครื่องมือกลายเป็น อี เอ็ม เอ กันดูดีกว่าเนาะ ถ้า อี เอ็ม เอ เนี่ยจะให้สัญญาณการซื้อขายเป็นอย่างไรนะครับ อ่า นี่ก็เป็นสัญญาณการซื้อขายของเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่แบบ อี เอ็ม เอ นะครับ จะเห็นได้ว่าช่วงที่มีแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ก็ไม่ได้ให้ถือยาวนะครับ ซื้อแล้วก็ขายซื้อแล้วก็ขายแบบนี้กำไรอาจจะไม่ได้เป็นกอบเป็นกำนะครับ ในช่วงที่มีขาลงเนี่ยบางทีก็มีสัญญาณซื้อกลับเข้ามานะครับ แบบนี้นะครับอาจจะขาดทุนได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูเครื่องมือ เอ็ม เอ ซี ดี กันดูดีกว่านะครับ นี่ก็เป็นสัญญาณการซื้อขายของ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยเข้าเร็วก็จริงนะครับ แต่ว่าออกช้าเหลือเกินนะครับ แบบนี้กำไรหายพอสมควรนะครับ แต่ว่าช่วงที่มีแนวโน้มขาลงเนี่ยเขาก็ไม่ให้เราไปถือนะครับ แบบนี้อาจจะปลอดภัยก็ได้เนาะ โอเคนะครับ ถ้าเกิดมองแบบนี้เนี่ยเราคงมองภาพไม่ออกนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูการเปรียบเทียบในรูปแบบของตารางกันดูดีกว่านะครับ นี่ก็เป็นตารางการเปรียบเทียบการซื้อขายนะครับของหุ้น MAJOR เนาะ ก็มาดูจำนวนครั้งการซื้อขายกันก่อนนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ใน Time Frame Day นี้นะครับ ให้สัญญาณการซื้อขายที่บ่อยมากเลยทีเดียวนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งกำไร ห้าสิบ ครั้งขาดทุน เก้าสิบเก้า ครั้งนะครับ เรียกได้ว่าเราซื้อ สาม ครั้งเนี่ยเราจะได้ผลกำไร หนึ่ง ครั้งและก็ขาดทุนถึง สอง ครั้งเลยทีเดียวนะครับ และโดยรวมแล้วนะครับก็มีขาดทุนไปนะครับประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทเนาะสำหรับเครื่องมือ ADX ใน Time Frame Day นี้นะครับก็ให้จำนวนครั้งในการซื้อขายใกล้เคียงกันนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ครั้งกำไร สี่สิบสาม ครั้ง ขาดทุนไป หนึ่งร้อยห้า ครั้งนะครับ ก็เรียกได้ว่าอัตราส่วนก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งต่อสอง เหมือนกันนะครับสำหรับเครื่องมืออื่นนี้นะครับก็ประมาณ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า หนึ่งต่อหนึ่ง และ หนึ่งต่อสาม นะครับ โดยเฉลี่ยเฉลี่ยก็อยู่แถวๆนี้เนาะเราจะเจอผลขาดทุนเนี่ยที่มากกว่าผลกำไรนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับก็ยังได้กำไรอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูอัตราผลตอบแทนกันดูดีกว่านะครับ เครื่องมือที่ให้ผลตอบแทนที่สูงที่สุดนะครับ นั่นก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี ใน Time Frame Week นะครับ ให้ผลตอบแทนแบบดอกเบี้ยทบต้นนะครับ สิบห้า ปีเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเครื่องมือที่ได้บวที่สุดก็คือ อี เอ็ม เอ ใน Time Frame Day นะครับ ขาดทุนไป สองจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คิดเป็นแบบดอกเบี้ยทบต้นนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดเรามองแบบนี้เราคงมองภาพไม่ออกนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูการเปรียบเทียบในรูปแบบของกราฟกันดูดีกว่า และนี่นะครับก็เป็นกราฟเปรียบเทียบนะครับ ช่วงที่มีเงินลงทุนต่ำสุดและสูงที่สุดนะครับ เพื่อดูว่าเครื่องมือตัวไหนเนี่ยที่มีความเสี่ยงสูงกันบ้างนะครับ จะเห็นได้ว่าถือยาวๆ สิบห้า ปีเนี่ยมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียวนะครับ ที่จะทำให้เงินในพอร์ตของเราเนี่ยเหลือประมาณ สามแสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะเห็นผลขาดทุนได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ค่อนข้างสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับเครื่องมือตัวอื่นนะครับ อี เอ็ม เอ ใน Time Frame Day นี้นะครับ ก็มีความเสี่ยงอยู่ที่ประมาณ ห หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับส่วนใหญ่นี้นะครับถ้าเกิดลงทุนในหุ้นเนี่ยถ้าเกิดความเสี่ยงเนี่ยไม่เกิน ยี่สิบเนี่ยผมคิดว่าเป็นความเสี่ยงที่ค่อนข้างต่ำนะครับแต่ว่าหุ้นเมเจอร์นี้นะครับส่วนใหญ่มีความเสี่ยงอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นเนี่ยหุ้นเมเจอร์นะครับไม่ว่าเครื่องมือตัวไหนเนี่ยก็มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียวนะครับโอเคนะครับมีความเสี่ยงสูงแล้วแล้วมีกำไรสูงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกำไรขาดทุนกันดูดีกว่านะครับนี่ก็เป็นกราฟเปรียบเทียบนะครับกำไรขาดทุนของหุ้นเมเจอร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูแชมเปี้ยนกันก่อนนะครับแชมเปี้ยนก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี ใน Time Frame Week นะครับให้ผลตอบแทนไปประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับอันนี้ยังไม่รวมเงินปันผลอีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะก็ถือว่าสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับทิ้งห่างอันดับสองอยู่ไกลเลยทีเดียวอันดับสองก็คือ ADX ใน Time Frame Week นะครับให้ผลตอบแทนไป สองแสนเก้าหมื่น กว่าบาทนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูบ๊วยกันดูดีกว่านะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ใน Time Frame Day นะครับให้ผลขาดทุนไปถึง สามแสนสามหมื่น กว่าบาทนะครับถือว่าค่อนข้างสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับ เอ็ม เอ ซี ดี ใน Time Frame Day เนี่ยก็ขาดทุนเหมือนกันนะครับ แปดหมื่นสี่พัน กว่าบาทนะครับแม้ว่าจะเป็นเครื่องมือ เอ็ม เอ ซี ดี เหมือนกันนะครับแต่ Time Frame เนี่ยแตกต่างกันผลตอบแทนเนี่ยก็ต่างกันมากๆเลยนะครับระหว่างแชมเปี้ยนกับขาดทุนนะครับก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วยละกันนะครับเอาละครับเราลองมาหารเฉลี่ยเป็นต่อปีดีกว่านะครับเพื่อจะได้รู้ว่าผลตอบแทนเฉลี่ยเฉลี่ยต่อปีเนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่นะครับเหมือนว่าเราลงทุนปลูกต้นไม้นะครับและในปีที่สิบห้าเนี่ยเราก็ตัดต้นไม้นั้นขายทำกำไรนะครับเพื่อจะดูว่าแต่ละปีเนี่ยมันคุ้มค่ากับการลงทุนหรือเปล่านะครับเอาละครับเดี๋ยวเราลองมาหารเฉลี่ยเฉลี่ยต่อปีกันดูดีกว่านะครับนี่ก็เป็นผลตอบแทนเฉลี่ยเฉลี่ยต่อปีนะครับจะเห็นได้ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ใน Time Frame Week เนี่ยให้ผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีนะครับประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับนี่ยังไม่รวมเงินปันผลนะครับประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็ประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับก็เท่ากับว่าเขาให้ผลตอบแทนเนี่ยโดยประมาณ สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับยาวนาน สิบห้า ปีติดกันเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นผลตอบแทนที่มากเลยทีเดียวนะครับสำหรับเครื่องมืออื่นๆนะครับเช่น ADX ใน Time Frame Week นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูผลตอบแทนกันดูดีกว่าเนาะก็รวมกับเงินปันผลนะครับเขาจะให้ผลตอบแทนไปประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับก็ถือว่าเป็นผลตอบแทนนะครับที่ควรจะได้แล้วกันนะครับผมคิดว่าเนี่ยถ้าลงทุนในหุ้นนี้นะครับไม่ควรได้ผลตอบแทนต่ำกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็ถือว่าอลุ่มอล่วยกันได้อยู่แล้วกันนะครับสำหรับเครื่องมือตัวอื่นนี้นะครับก็จะให้ผลตอบแทนนะครับประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ใน Time Frame Day เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับสำหรับเครื่องมือที่บ๊วยที่สุดก็คือ อี เอ็ม เอ ใน Time Frame Day เนี่ยจะให้ผลตอบแทนโดยประมาณนะครับได้เงินปันผลอีก ห้าหมื่น บาทแต่ว่าเขาขาดทุน สองหมื่นสองพัน บาทก็เท่ากับประมาณ สองหมื่นแปดพัน บาทก็เท่ากับ สอง จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ โดยรวมแล้วก็ยังให้ผลตอบแทนที่เป็นผลกำไรอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะดูในส่วนต่างของมูลค่าหุ้นเนี่ยเขาอาจจะขาดทุนนะครับ ซึ่งผลตอบแทน สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็ถือว่าเยอะนะครับ เยอะกว่าเงินฝากธนาคารนะครับ แต่ถ้าเกิดเทียบกับความเสี่ยงแล้วเนี่ยนะครับ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมคิดว่ายังน้อยไปนะครับสำหรับการลงทุนในหุ้นนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ back test หุ้น MAJOR นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับแม้ว่าเป็นเครื่องมือตัวเดียวกันนี้นะครับ แต่ว่านะครับแหมเปลี่ยน time frame เนาะจาก time frame day เป็น time frame week เนี่ยนะครับทำให้ผลตอบแทนเนี่ยต่างกันเหมือนฟ้ากับเหวเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ย time frame นะครับมีผลมากเหมือนกันนะครับสำหรับผลตอบแทนในระยะยาวๆนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับเลือกเครื่องมือที่เหมาะสม และเลือก time frame ที่เหมาะสมนะครับและกระจายการลงทุนในหุ้นหลายๆตัวนะครับเพื่อให้ผลตอบแทนนั้นน่ะออกมาในรูปแบบของค่าเฉลี่ยโดยรวมนะครับ